แบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่ง การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ ข้อที่หนึ่ง บอกความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ หลอดยาสีฟันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สิบเก้า เซนติเมตรกับ เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ ราวแขวนผ้านะคะ ก็จะได้ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะ ที่แขวนกระดาษทิชชู่นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะได้ สิบสี่ เซนติเมตรกับ ห้า มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปแปรงสีฟันนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะได้ สิบเจ็ด เซนติเมตรกับ ห้า มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ที่วางสบู่นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะได้ สิบ เซนติเมตรกับ หก มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ บอกความสูงเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ มาดูที่คำถามกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถังขยะนะคะ ถังขยะก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็คือ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรกับ ห้า มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปกระจกนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ซึ่งก็คือ สิบสอง เซนติเมตรกับ สี่ มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปน้ำยาบ้วนปากนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะได้ แปด เซนติเมตรกับ หก มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ขวดยาสระผมนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็จะได้ สิบ เซนติเมตรกับ ห้า มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ขวดเจลล้างมือสูงนะคะ เป็นตรงนี้นะคะ ก็จะได้ สิบเจ็ด เซนติเมตรกับ สาม มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ สาม นะคะ วัดและบอกความยาวหรือความสูงเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ สิบเอ็ด เซนติเมตรกับ ห้า มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ก็จะได้กล่องลวดเย็บกระดาษยาว ห้า เซนติเมตรกับ แปด มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ก็จะได้กาวแท่งยาว สิบ เซนติเมตรกับ เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ กบเหลาดินสอสูง หก เซนติเมตรกับ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ